안녕하세요 พบกับ channel ซันฮิโยเคเกนหัวนะคะ วันนี้เราไม่ได้มา cast เกมนะ วันนี้เราจะมาแจ้งเวลาเปลี่ยนเวลาอัดคลิป ตอนประมาณตอนเที่ยงนะคะ ไปอัดคลิปประมาณตอนเย็นนะ ทุกคนเอ๊ะทำไมมาแบบรูป เวลา บอกเปลี่ยนเวลาแล้วทำไมเป็นรูปการ์ตูน อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนนะคะ นี่คือแอป VTuber ให้เล่นแอปนี้ ให้เล่นแอปเนี้ย สามารถกดติดตาม ฉันดีสันได้ด้วยนะ ได้ด้วยเพราะว่าดีสันอะไปไลฟ์ในแอปนี้ ไม่ได้ไลฟ์แบบเปิดหน้าในบีนิโมบีนิโมกับบีนิโมแบบนิโมบีโก้อะแบบอันนั้นไลฟ์เปิดหน้าอันนี้ เป็นแบบ VTuber ไลฟ์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย ใครเล่นก็กดติดตามเราด้วยนะและกดติดตามไม่พอและกดส่งหัวใจได้ด้วยเหมือน TikTok อ่ะ ไปแล้วล่ะ บาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะชื่อในแอปนี้ชื่อว่ากิบบุริไปแล้วล่ะ บายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะ บาย คลิปอาจจะสั้นนะ บาย